สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆที่รักความเร็วของมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะคะ อันนี้เป็น Kawasaki ZX-10R นะคะ นี่ค่ะนะคะ ปี 2019 นะคะ คาดแดงนะคะ นี่ค่ะนะคะ อันนี้เจ้าของจอดอยู่ที่บ้านจังหวัดพิษณุโลกนะคะ นี่นะคะ ทุกอย่าง body สมบูรณ์ไม่ค่อยได้ขับขี่นะคะ จอดในห้องนั่งเล่นเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่เลยนะคะ body สวยงามนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะคาดแดงข้างล่างนะคะ ตามหาเจ้าของนะคะ เจ้าของที่ซื้อไปขับนะ ไม่ได้ซื้อไปขายนะคะ นี่ค่ะนะคะ แล้วเรายังมีอีกอย่างอยากบอกเพื่อนๆว่า เรามีท่อ original ท่อ Exit Wood นะคะ original อยู่เก็บอยู่นะคะ แล้วก็ท่อแต่งนี้อยากบอกว่าเพื่อนๆจะได้ท่อที่ดี แล้วก็ท่อนี้มาจากต่างประเทศนะคะ นั่นก็คือประเทศอิตาลี เป็นของแท้นะคะ นี่ค่ะ ทั้งยวงลงมาตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เราไปอยู่ต่างประเทศมาแล้วก็เอากลับขึ้นมาด้วยนะคะ นี่ค่ะนะคะ เราซื้อที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ รถมอเตอร์ไซคันนี้นะคะ ขับขี่น้อยมากค่ะเพื่อนๆ ไม่เคยเฉี่ยวชนนะคะ ไม่เคยอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ดูใกล้ๆกันเลย สีสันสวยงามนะคะ สีสันสวยงามมากๆนะคะ ขี่สองคนได้นะคะเพื่อนๆ เรามีเบาะนะคะสำหรับคนนั่งด้านหลังด้วยค่ะ เราจะถอดเก็บไว้นะคะ นี่ค่ะนะคะสำหรับคนนั่งด้านหลังอันนี้ก็ถอดออกแล้วก็เปลี่ยนนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวจะพาไปดูไมล์กิโลเมตรนะคะ เดินแบบช้าๆเลยเพื่อนๆนะคะ ไมล์กิโลเมตรทำไมถึงบอกว่าขับขี่น้อย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เปิดหมวกออกนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ไมล์กิโลเมตรอยู่แค่นี้เอง 867 กิโลเมตรนะคะ ขี่น้อยจริงๆเพื่อนๆนะคะ เราขับขี่น้อยจริงๆ เพราะว่าเราซื้อแล้วเราก็กลับจากไปต่างประเทศนะคะเพื่อนใครที่สนใจนะเจ้าของตอนนี้รออยู่นะคะ แล้วเราจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ราคาไว้ด้านล่าง ใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ รีบเลยค่ะ รีบเลยค่ะ เจ้าของตัวจริงต้องมาเท่านั้นนะคะเพื่อนๆนะคะ สนใจโทรมาเลยนะคะ นี่รถขับขี่น้อยจริงๆนะคะ หลายๆท่านที่ขายก็ ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ ไม่ได้ขี่น้อยเหมือนเรานะคะไอ้เรายังไม่ถึง 1,000 กิโลด้วยซ้ำเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่เลยนะคะบอดี้สวยงามมากเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่เลยเนาะให้ดูเต็มๆเลยค่ะนี่นี่ นะคะ สวยงาม Big Bike Kawasaki ZX-10R นะคะเพื่อนๆนี่สำหรับคนรักความเร็วค่ะ